ค่ะมาพบกับ Surada channel อีกแล้วนะคะ ง่ายๆแต่แซ่บแบบ Surada easy simple but yummy วันนี้นำเสนอเมนู ตำข้าวปุ้นพี่น้อง ตำข้าวปุ้น ผักกันนี่แค่นี้พี่น้อง มามา ฝ้าวกินพี่น้องเพราะว่าข้างๆเนี่ยเพิ่น เพิ่นก่อสร้างบ้าน อืม ถ่ายรูปนะ มา เดี๋ยวเพิ่นเปิดเสียงขึ้นนี่ก็สิ แม่สอนกับบ่ได้มา อืมชอบ อืม กะลำพี่น้อง แม่ว่าสิเอาข้าวเหนียวมาจำปะนะ พี่น้อง อืมมื้อนี้มุมกล้องก็สิสอบแท้นะสูงๆนะมาโอเค ยำมี spicy noodle มาลุย อืม ขออนุญาตกินเอากินเอาได้พี่น้อง เพิ่นเปิดเสียงขึ้นนี่ก็สิ หาหยังลูก มา มาพี่น้องได้หยังกินเนาะ เลือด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  โอ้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 เสียท่าไปนะ ใจเย็นใจเย็น อืม อืม ปลาทูทอดพี่น้อง อืม มันนี่ตำพริกแห้งพี่น้องแล้วก็ใส่อัน ใส่พริกป่นน้ำ อยากให้มันสีสันทั้งหอม อันตำพริกแห้งพริกป่นมันสิหอมพี่น้อง อืม กระเทียมดองพี่น้อง อืม ผักบุ้ง นั่งลงหลงนั่งลง อืม อืม เริ่มแล้วเริ่มแล้ว สว่าน นั่งมุมใดก็ได้ยินคือเก่าพี่น้องเพราะว่าบ้านบ้านไกลกัน เพิ่นก่อสร้าง เพิ่นจะได้เอิ้นธรรมศาสตร์นะพี่น้อง อืมแซ่บครับ อย่าเพิ่มเรือลูกพี่ อย่าเพิ่ม อย่าพาเปิดเพลงเด้อ เพิ่นก็พักอันพักเที่ยงด้วยกันพี่น้อง แต่ของก็หิวข้าวเที่ยงด้วยกัน โอ้ อืม แนวนึบแนวนึบ ไข่พี่น้อง อืม ไข่ถือใจค่ะคุณน้อง เจ้าจะเอิ่นกัน อืม เสียงนก ไม่สู่เสียงเรารถแบบนี้ อืม มาเด้อจ้าผู้ใดได้หยังกินทางใดแน่ ทางใดแน่ได้หยังกินพี่น้อง <laughs> ข่อยเว้าถึกเบิ่ง อืม ผู้อยู่นอกประเทศในประเทศก็มากินน้ำกันนะจ้า อืม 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 ครับ อืม บ่ไปหรือบ่ไป ปลาทูทอดใหม่ๆแซ่บ ว่าจะกองเขามาน้ำพี่น้อง น้ำเสร็จนะว่าคืนกิโลละ เฮ็ดอันนี้ก็ตำแซ่บไหมพี่น้องเฮ็ดอีหยังดอกจำซื้อก็บ่ได้ จำบ่ได้จักเที่ย รสคักพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ย ซ้อนกับบ่ได้เอามา ขันยางไปเอา อืม ไข่ไหมพี่น้อง ถือข้อค่ะคุณ ผักเกษตร เก็บเอาน้ำมันนี่แหละพี่น้องข้างหัว อืม กินเอากินเอายานเป็นสว่านเฮียน เดี๋ยวแม่จะไปเอาให้ดอก นั่งลงลงนั่งลง นั่งลงแม่พาไปเอา รับเตียนหิวข้าว ไปไปแม่พาไปเอาไป นั่งลงคำนี่ก่อนเนาะ เริ่มว่า อืม สับ จุกโสตายได้ไหม เผ็ด จะกินผักใด มีสองสามอย่างก็ได้ จะเพิ่งเปิดกันเด้อหัวหน้าเลย จะเพิ่งเปิดเพลงนะ ลูกข่อยวนแบบพี่น้อง คันมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำนะจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชม Surada channel นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชม Surada channel นะคะ See you next clip video. Thank you for watching, my friend. Be stay safe.